รถ เอ็ม พี วี ที่น่าใช้และทำไมรุ่นนี้ถึงขายดีนะคะ เดี๋ยวพี่ลียาพาไปดูความคุ้มค่ากันค่ะ TOYOTA VELOZ หนึ่งจุดห้า Smart คันนี้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ทีเด็ดเลยนะคะ เจ้าของซื้อเงินสดจากป้ายแดงมาด้วยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์ เจ็ดพันเก้าร้อย โล ฟังไม่ผิดนะคะเพื่อนๆค่ะ คันนี้ใช้งานน้อยสุดๆนะคะ มีเล่มครบพร้อมโอนด้วยนะคะสำหรับคันนี้ดีไซน์สวยลงตัวมากๆเลยนะคะ กระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไฟหน้าได้เป็นแบบ multi-reflector นะคะ มี Daytime Running Light แบบ Light Guiding ให้นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆส่องสว่างได้ดีมากๆนะคะ ถัดมานิดนึงลูกค้าสำหรับล้ออัลลอยขอบ สิบหก แบบนี้นะ ยางใหม่ๆใช้งานยาวๆ และที่สำคัญเลยได้ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะคะ ขับขี่ปลอดภัยมั่นใจแน่นอนนะคะสำหรับกระจกมองข้าง อันนี้สามารถปรับและพับได้ด้วยไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะ ระบบกุญแจอัจฉริยะให้ด้วยนะคะ มาชมภายในกันบ้างลูกค้าจ๋าภายในสวยใหม่มากๆนะคะ ได้เป็น two-tone แบบนี้นะคะ มาเริ่มกันที่พวงมาลัยนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยสามก้านสวยๆนะคะ แล้วก็มีmultifunction สองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ มีโหมดนะคะ ขับขี่แบบ สาม โหมดนะคะ โหมด Eco Normal แล้วก็ Power นะคะ อยากขับสนุกขับมันหรืออยากประหยัดน้ำมันกดได้ตามสบายนะคะ คันนี้เลขไมล์แท้ เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โลนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะ หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยรองรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อบลูทูธไร้สายได้เลยนะ แอร์ได้แบบดิจิตอลมาเลยนะคะ สภาพคือกริบ ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ ซี วี ที เวลาเปลี่ยนเกียร์บอกเลยว่า smooth มาก ไม่ได้รู้สึกถึงความสะดุดเลยนะคะ แล้วก็ออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า เด็ดสุดๆก็คือตัวนี้นะคะ Wireless Charge มีมาให้ครบนะคะ แล้วก็มีช่องวางแก้วให้เบาะสวยๆ two-tone นะคะ สีดำเทาตัดกันน่าใช้สุดๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ได้ถุงลมนิรภัยมาถึง หก จุดเลยนะคะ แล้วเบาะแถว สอง ตรงนี้นะคะ สามารถพับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้เลยนะ ห้องเครื่องมาบอกเลยว่าสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงกริบเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ไม่เคยติดแก๊สใดๆนะคะ แล้วก็เป็น สี่ สูบ สิบหก วาล์วหนึ่งร้อยหก แรงม้านะคะ ขุมพลังเหลือล้นเลยขับต่างจังหวัด นอกเมืองในเมืองตอบโจทย์แน่นอน ในส่วนด้านท้ายดีไซน์ออกแบบมาสวยมากๆนะคะ ไฟเบรกยาวแบบนี้แล้วก็ได้เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ สอง จุดนะคะ เดี๋ยวพี่ยาพาดูด้านหลังกันนะคะเบาะแถว สาม ถ้าพับราบแบบนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่เดินทาง สามสี่ ท่านแล้วอยากจะขนสัมภาระเยอะๆ อันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญบอดี้เดิมตัวถังเดิมรถไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะคะสำหรับคันนี้รถสภาพกริบกริบเลขไมล์แค่ เจ็ดพัน โลแบบนี้นะคะ พี่ลียาให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทซื้อสดไม่มีแวตนะคะ ท่านไหนที่อยากจะผ่อนนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับทุกสถาบันเลย แล้วก็ค่างวดอยู่ หมื่นหนึ่งพัน ออกรถแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ขับดีไม่พออัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบหก กิโลลิตร ถือว่าทำได้ดีนะคะ รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ อี แปดห้า เรียบร้อยนะคะ ท่านไหนสนใจรถสภาพป้ายแดงขนาดนี้นะคะ แล้วก็ warranty ศูนย์ก็ยังเหลือนะคะ สนใจคันนี้ทักมาคุยกันสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ไม่แน่ใจเรื่องเอกสาร ไม่แน่ใจเรื่องอาชีพนะคะ สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันต่างจังหวัดออกได้นะคะ บอกเลยว่าบอยรถบ้านรถสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่นค่ะ